เสียงอ่านมังคลัตถทีปนี แปล ภาคที่หนึ่ง พาหุสัจจกถา เริ่มหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ข้อหนึ่งร้อยสิบห้า ที่ตติยังคาถายัง พาหุสัจจันติ พรรณนาความแห่งคาถาที่สาม พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สาม ความเป็นผู้มีสุตตะมากชื่อว่าพาหุสัจจะ ความเป็นผู้ฉลาดในหัตถกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งชื่อว่าศิลปะ แม้ในฎีกาแห่งวาเสฏฐสูตร ในมัชฌิมปัณณาส ท่านก็กล่าวว่า ความเป็นผู้ฉลาดในหัตถกรรมชื่อว่าศิลปะ เพราะอรรถว่าอันบุคคลต้องศึกษาด้วยอุบายนั้นๆ กฎสำหรับฝึกหัดกายวาจาและจิต อธิบายว่าเครื่องกัน เครื่องห้ามกายวาจาและจิตเหล่านั้นจากอาบัติบ้าง จากโทษเครื่องทุศีลบ้าง จากอกุศลกรรมบทบ้างตามสมควร ชื่อว่าวินัย ส่วนในอรรถกถาทั้งหลายมีสมันตปสาธิกาเป็นต้น ท่านกล่าวหมายเอาพระวินัยปิฎกอย่างเดียวว่า ก็อุบายนั่นย่อมฝึกกายด้วย วาจาด้วย เพราะเกียจกันเสีย ซึ่งอัชฌาจารทางกายและทางวาจา เหตุนั้นอุบายนั่นจึงชื่อว่าวินัย ในอรรถกถาท่านกล่าวว่า บทว่าศึกษาดีแล้ว คือสำเนียกแล้วด้วยดี บทว่ากล่าวดีแล้ว คือกล่าวแล้วด้วยดี ศัพท์ว่ายาเป็นศัพท์แสดงอรรถไม่จำกัด คำเปล่ง คือคำเป็นทาง ชื่อว่าวาจา อรรถกถาแห่งรูปกัณฑ์ว่า สัตชาติใดอันเขาพูดกัน เหตุนั้นสัตชาตินั้นชื่อว่าวาจา สัตชาติใดอันเขาเปล่ง เหตุนั้นสัตชาตินั้นชื่อว่าคิรา การเปล่งถ้อยคำชื่อว่าคำเป็นทาง ถ้อยคำนั้นด้วยเป็นทางด้วย แห่งชน ผู้ประสงค์จะทราบเอง และประสงค์จะให้ผู้อื่นทราบเนื้อความ แม้เพราะเหตุนั้นชื่อว่า พยปโถ อรรถกถาแห่งมุสาวาทสิกขาบทว่า คำเป็นทางชื่อว่าพยปโถ จึงอยู่วาจาเท่านั้นเป็นทางของชนทั้งหลายผู้ถึงซึ่งทิฏฐานุคติ แม้ของชนเหล่าอื่นท่านจึงเรียกว่าพยปโถ อาเทศวาจาศัพท์เป็นพยะ ในเพราะปทศัพท์หนปลาย ด้วยสูตรในสัทธนีติปกรณ์ตอนว่าด้วยสนธิกัปปะว่า วาจายะ พโย ปเถ ก็ได้ ด้วยมหาพฤติก็ได้ บทว่าเอตังความว่าเทพดา ท่านจงถือว่าพาหุสัจจะหนึ่ง ศิลปะหนึ่ง วินัยที่ศึกษาดีแล้วหนึ่ง วาจาสุภาษิตหนึ่ง กรรมสี่อย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ความสังเขปในคาถาที่สามนี้เท่านี้ ส่วนความพิสดารในคาถาที่สามนี้ดังต่อไปนี้ ความเป็นผู้มีสุตตะมาก ชื่อพาหุสัจจะ โดยอรรถ พาหุสัจจะได้แก่ความเป็นผู้ฉลาดในกิจนั้นๆ อันเกิดขึ้นเพราะเรียนบ้าง เพราะฟังบ้าง ซึ่งพระพุทธพจน์ หรือศิลปะภายนอก ยกความเป็นผู้ฉลาดในหัตถกรรม ที่พระผู้มีพระภาคทรงถือเอาด้วยสิปปศัพท์ อันจะตรัสข้างหน้าเสีย พาหุสัจจะนั้นมีสองอย่าง ด้วยสามารถพาหุสัจจะของบรรพชิตและคฤหัสถ์ ในสองอย่างนั้นความเป็นผู้ทรงจำคำสอนของพระศาสดา ที่พระผู้มีพระภาคทรงพรรณนาไว้ในอุรุเวลสูตรเป็นต้น โดยในเป็นอาทิอย่างนี้ว่า ภิกษุเป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ มีสุตตะเป็นที่สั่งสม ดังนี้ชื่อว่าพาหุสัจจะของบรรพชิต อุรุเวลสูตรมาในปฐมปัณณาสแห่งจตุกกนิบาตอังคุตตรนิกาย อรรถกถาแห่งอุรุเวลสูตรนั้นว่าสุตตะ คือนวังคสัตถุศาสตร์ของภิกษุนั้นมาก อธิบายว่าเป็นอันเธอเรียนแล้วด้วยสามารถอักขระเบื้องต้นและเบื้องปลายแห่งบาลีและอนุสนธิ ภิกษุนั้นชื่อว่าพหุสุตตะ บทว่าสุตตะทโรคือเป็นผู้รองรับสุตตะไว้ได้ จริงอยู่พระพุทธวจนะอันภิกษุใดเรียนแต่บาลีประเทศนี้ เลือนหายไปจากบาลีประเทศนี้ ไม่คงอยู่ ดุจน้ำในหม้อทะลุ เธอไม่อาจจะกล่าวหรือบอกสูตรหรือชาดกอย่างหนึ่งในท่ามกลางบริษัท ภิกษุนี้หาชื่อว่าผู้ทรงสุตตะไม่ ส่วนพระพุทธวจนะอันภิกษุใดเรียนแล้ว ย่อมเป็นอย่างเวลาที่ตนเรียนมาแล้วนั่นแหละ เมื่อเธอไม่ทำการสาธยายตั้งสิบปี ตั้งยี่สิบปีก็ไม่เลือนหาย ภิกษุนี้ชื่อว่าผู้ทรงสุตตะ บทว่าสุตตะสันนิจโยได้แก่ผู้สั่งสมสุตตะ ก็สุตตะอันภิกษุใดสั่งสมไว้ในตู้คือหทัย ย่อมคงอยู่ ดุจรอยจารึกที่ศิลา และดุจมันเหลวราชสีห์ที่เขาใส่ไว้ในหม้อทองคำ ภิกษุนี้ชื่อว่าผู้มีสุตตะเป็นที่สั่งสม ฎีกาแห่งอุรุเวลสูตรนั้นว่า พระปริยัติธรรมชื่อว่าสุตตะ เพราะเป็นธรรมอันผู้มีความต้องการด้วยการออกจากวัฏทุกข์ควรฟัง ภิกษุใดทรงสุตตะนั้น เหตุนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าผู้ทรงสุตตะ สุตตะมีบทบทเดียว ไม่ตกหล่นไปแม้อักษรเดียวสั่งสมอยู่ เหตุนั้นสุตตะนั้นชื่อว่าสิ่งที่สั่งสมอยู่ สุตตะเป็นสิ่งที่สั่งสมอยู่ มีในภิกษุนั้น เหตุนั้นภิกษุนั้นชื่อว่ามีสุตตะเป็นที่สั่งสมอยู่ ก็บุคคลผู้เป็นพหูสูต เข้าถึงโดยสุตตะ เป็นผู้อันพระศาสดาทรงสรรเสริญแล้ว จึงอยู่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในอัปปัตสุตตสูตร ในปฐมปัณณาสแห่งจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลมีสุตตะน้อย ทั้งไม่เข้าถึงโดยสุตตะ บุคคลมีสุตตะน้อย แต่เข้าถึงโดยสุตตะ บุคคลมีสุตตะมาก ไม่เข้าถึงโดยสุตตะ บุคคลมีสุตตะมาก เข้าถึงโดยสุตตะ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นผู้มีสุตตะน้อย ไม่เข้าถึงโดยสุตตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย สุตตะคือสุตตะ ไขยะ ไวยากรณะ คาถาอุทานะ อิติวุตกะ ชาตกะ อัพภูตธรรมะ เวทัลละ ของบุคคลบางคนในศาสนานี้มีน้อย เขาหาเป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถ รู้ทั่วถึงธรรม แห่งสุตตะอันน้อยนั้นแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ อย่างนี้แลภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีสุตตะน้อย ทั้งไม่เข้าถึงโดยสุตตะ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นผู้มีสุตตะน้อย แต่เข้าถึงโดยสุตตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย สุตตะคือ สุตตะ ไคยะ วยากรณะ คาถาอุทานะ อิติวุตกะ ชาตกะ อัพภูตธรรมเวทัลละ ของบุคคลบางคนในพระศาสนานี้มีน้อย แต่เขาเป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถ รู้ทั่วถึงธรรม แห่งสุตตะน้อยนั้นแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อย่างนี้แลภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีสุตตะน้อย แต่เข้าถึงโดยสุตตะ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นผู้มีสุตตะมาก แต่ไม่เข้าถึงโดยสุตตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายสุตตะคือสุตตะ ไคยะละเวทัลละ ของบุคคลบางคนในศาสนานี้มีมาก แต่เขาหาเป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถ รู้ทั่วถึงธรรม แห่งสุตตะมากนั้นแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ อย่างนี้แลภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีสุตตะมาก แต่ไม่เข้าถึงโดยสุตตะ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นผู้มีสุตตะมาก ทั้งเข้าถึงโดยสุตตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย สุตตะคือ สุตตะ ไคยะ ละ เวทัลละ ของบุคคลบางคนในศาสนานี้มีมาก เขาก็เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถ รู้ทั่วถึงธรรม แห่งสุตตะมากนั้นแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อย่างนี้แลภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีสุตตะมาก ทั้งเข้าถึงโดยสุตตะ ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลปรากฏอยู่ในโลก พระผู้มีพระภาคผู้พระสุคตศาสดาได้ตรัสไวยากรณ์นี้ ครั้นแล้วได้ตรัสคำลงท้ายเป็นประพันธคาถาอื่นต่อไปว่า ถ้าบุคคลแม้มีสุตตะน้อย ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมติเตียนเขาโดยส่วนสองคือ ทั้งโดยศีล ทั้งโดยสุตตะ ถ้าบุคคลแม้มีสุตตะน้อย ตั้งมั่นดีอยู่ในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาโดยศีล สุตตะของเขาหาถึงพร้อมไม่ ถ้าบุคคลแม้มีสุตตะมาก ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมติเตียนเขาโดยศีล แต่สุตตะของเขาย่อมถึงพร้อม ถ้าบุคคลแม้มีสุตตะมาก ทั้งตั้งมั่นอยู่ในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาโดยส่วนสองคือ ทั้งโดยศีล ทั้งโดยสุตตะ ใครเล่าควรจะติเตียนบุคคลผู้มีสุตตะมาก ผู้ทรงธรรม ผู้มีปัญญาเป็นพุทธสาวก ผู้เป็นดั่งแท่งทองชมพูนุชนั้นได้ แม้เหล่าเทพพระเจ้าก็ชมเขา ถึงพรหมก็สรรเสริญ อรรถกถาแห่งอัปปัสสุตสูตรนั้นว่า บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อนุปันโนแปลว่าไม่เข้าถึง ฎีกาแห่งอัปปัสสุตสูตรนั้นว่า สองบทว่าอัปปกังสุตังความว่า บรรดาสัตถุศาสตร์มีองค์เก้าองค์ อะไรอะไรก็ตามจัดเป็นสุตตะทั้งนั้น เพื่อจะทรงแสดงองค์เก้านี้นั้นจึงตรัสว่าสุตตะไคยะเป็นต้น ในอันมาในอรรถกถาทั้งสูตรนั้นว่า หลายบทว่าอัฏฐมัญญายะ ธัมมมัญญายะ ธัมมานุธัมมปฏิปันโน มีความว่า เป็นผู้รู้อรรถกถาและบาลีแล้ว ปฏิบัติบุพภาคปฏิปทา พร้อมทั้งศีล อันเป็นธรรมสมควรแก่นวโลกุตตรธรรม ในบุคคลสี่จำพวกนั้น จำพวกต้น พระผู้มีพระภาคตรัสหมายเอาผู้มีสุตตะน้อย และเป็นผู้ทุศีล จำพวกที่สองมีสุตตะน้อย แต่เป็นผู้สิ้นอาสวะ จำพวกที่สามมีสุตตะมาก แต่เป็นผู้ทุศีล จำพวกที่สี่มีสุตตะมาก และเป็นผู้สิ้นอาสวะ อรรถกถาแห่งสูตรนั้นว่า บทว่าอัสมาหิโตคือ ไม่ทำให้บริบูรณ์ บาทคาถาว่าสีลโตจะสุเตนะจะคือ ทั้งโดยส่วนศีล ทั้งโดยส่วนสุตตะ อธิบายว่าบัณฑิตทั้งหลายย่อมติเตียนเขาอย่างนี้ว่า ผู้นี้ทุศีล ทั้งมีสุตตะน้อย บาทคาถาว่าตัสสะสัมปัชเตสุตัง ความว่า เพราะกิจคือสุตตะ อันบุคคลนั้นทำแล้วด้วยสุตตะนี้ ฉะนั้นสุตตะของเขาจึงชื่อว่าถึงพร้อม สองบทว่านาสะสัมปัชเต ความว่า เพราะเขาไม่ทำกิจคือสุตตะ สุตตะจึงไม่ถึงพร้อม บทว่าธัมมทรัง ได้แก่เป็นผู้รับรองธรรมคือสุตตะ บทว่าสัพปัญญังคือมีปัญญาดี บาทคาถาว่านิกขัง ชัมพูนะทัสเสวะ ความว่า ทองคำธรรมชาติ เรียกกันว่าทองชมพูนุช ดุจแท่งทองชมพูนุชนั้น อธิบายว่าเหมือนลิ่มทองหนักห้าสุวรรณ แม้พระอานนท์เถระ อาศัยความที่ตนเป็นพหูสูตร จึงถึงความเป็นผู้อันพระศาสดาทรงสรรเสริญว่า ภิกษุทั้งหลาย อานนท์เป็นยอดของภิกษุสาวกทั้งหลายของเราผู้เป็นพหูสูต อนึ่ง ภิกษุผู้เป็นพหูสูต ย่อมเป็นผู้มีลาภเกิดขึ้นโดยไม่ยาก ในข้อนั้นมีเรื่องดังต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์ ได้ยินว่าพราหมณ์คนหนึ่งคิดว่าการบูชาพระพุทธรัตนะและพระสังฆรัตนะก็ปรากฏอยู่ ธรรมรัตนะจะชื่อว่าเป็นอันบูชาแล้วด้วยอย่างไรหนอ จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามเนื้อความนั้น พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ ถ้าท่านปรารถนาจะบูชาพระธรรมรัตนะ ก็จงบูชาภิกษุผู้เป็นพหูสูตรรูปหนึ่งเถิด พราหมณ์ทูลว่าพระเจ้าข้า ขอพระองค์ตรัสบอกภิกษุผู้เป็นพหูสูตร พระศาสดาตรัสว่าจงถามภิกษุสงฆ์เถิด เขาเข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย กล่าวว่า โปรดบอกภิกษุผู้เป็นพหูสูตรทีเถิดขอรับ ภิกษุพูดว่า พระอานนทเถระสิ พราหมณ์ พราหมณ์บูชาพระเถระด้วยจีวรอันมีราคาพันหนึ่งชนิแล เรื่องนี้มาในอรรถกถาแห่งมหาโคสิงคสาลสูตร พาหุสัจจะของพหูสูตรบุคคล ชื่อว่าเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุแห่งอิทธผล มีสรรเสริญเป็นต้น และชื่อว่าเป็นมงคล แม้เพราะเหตุแห่งการละอกุศล และการบรรลุกุศลด้วยประการฉนี้ สมจริงดังคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในนาคโรปมสูตร ทุติยวรรค ทุติยปัณณาสในสัตตกนิบาตอังคุตตรนิกายดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสาวกผู้สดับแล้วแล ย่อมละอกุศลเสียได้ ทำกุศลให้เจริญ ย่อมละกรรมอันมีโทษเสีย ทำกรรมไม่มีโทษให้เจริญ บริหารตนให้หมดจด อรรถกถาแห่งสูตรต้นของสูตรทั้งหมด ในทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า บรรดาคำเหล่านั้นในคำว่า สุทธมัตตานัง ปริหริติ นี้ ความหมดจดมีสองอย่างคือ โดยปริยายหนึ่ง โดยนิปริยายหนึ่ง ก็พระอริยสาวก บริหารตนอยู่ด้วยสรณคม ชื่อว่าบริหารตนให้หมดจด โดยปริยาย ถึงบริหารตนอยู่ด้วยศีลห้า ศีลสิบ จตุปาริสุทธิศีล ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตตมรรค ก็ชื่อว่าบริหารตนให้หมดจดโดยปริยายเหมือนกัน ส่วนท่านผู้ตั้งอยู่ในอรหัตผล เป็นพระขีณาสพยังเบญจขันธ์อันมีมูลขาดแล้ว ให้อาบบ้าง ให้เคี้ยวบ้าง ให้บริโภคบ้าง ให้นั่งบ้าง ให้นอนบ้าง บัณฑิตพึงทราบว่าบริหารคือปฏิบัติตนให้หมดจด คือหมดมลทินโดยนิปริยายโดยแท้ ฎีกาแห่งปฐมสูตรนั้น ว่าบทว่าฉินนมูลเก คือ ชื่อว่ามีมูลอันขาดเด็ดแล้ว เพราะมูลคือตัณหา อันท่านถอนขึ้นได้แล้ว อรรถกถาแห่งอธิปไตยสูตร จตุถวรรคปฐมปัณณาส ในติกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า อธิบายว่าภิกษุย่อมบริหารคือปฏิบัติ คุ้มครองตน ทำให้หมดจดคือให้หมดมลทิน ก็ภิกษุนี้บริหารตนให้หมดจดอยู่ด้วยอรหัตตมรรค ชื่อว่าบริหารตนให้หมดจดโดยปริยาย ส่วนท่านผู้บรรลุผลแล้ว จึงชื่อว่าบริหารตนให้หมดจดโดยนิปริยาย ฎีกาแห่งอธิปไตยสูตรนั้นว่า สองบทว่านิมมลังกัตตวา ความว่าทำให้ปราศจากมลทิน เพราะพรากเสียซึ่งมลทิน มีราคะเป็นต้น บทว่าโคปยติ คือ ย่อมรักษาจากอนัตถะ คือสังกิเลส บทว่าอยังเป็นต้นความว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติได้อย่างนี้ ชื่อว่าบริหารตนให้หมดจด เพราะไม่มีแม้แห่งกิเลส อันเป็นเหตุไม่บริสุทธิ์ ท่านมิได้พรรณนาถ้อยคำอะไรอะไรไว้ ในอรรถกถาและฎีกาแห่งนคโรปมสูตรเลย เพราะท่านพรรณนาไว้แล้วในเบื้องต้นอย่างนี้ อนึ่ง พาหุสัจจะชื่อว่าเป็นมงคล แม้เพราะเป็นเหตุแห่งการทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะโดยลำดับ สมดังคำที่พระผู้มีพระภาค เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่พราหมณ์ชื่อภารทวาชะ ตรัสไว้ว่า กุลบุตรผู้เกิดศรัทธาแล้ว ย่อมเข้าไปหาบัณฑิต ครั้นเข้าไปหาแล้วย่อมนั่งใกล้ เมื่อนั่งใกล้ย่อมเงี่ยโสต เงี่ยโสตแล้วย่อมสดับธรรม ครั้นสดับแล้วย่อมทรงธรรมไว้ ย่อมพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงไว้แล้ว เมื่อเขาพิจารณาเนื้อความอยู่ ธรรมทั้งหลายย่อมทนซึ่งความเพ่งพินิจ เมื่อทนซึ่งความเพ่งพินิจแห่งธรรมมีอยู่ ความพอใจย่อมเกิด เขาเกิดความพอใจแล้วย่อมอุตสาหะ ครั้นอุตสาหะแล้วย่อมไตร่ตรอง ครั้นไตร่ตรองแล้วย่อมตั้งความเพียร เขาเป็นผู้มีตนตั้งความเพียรแล้ว ย่อมทำปรมัตถสัจให้แจ้งด้วยกาย และย่อมเห็นแจ้งแทงตลอดปรมัตถสัจนั้นด้วยปัญญา บาลีในจังกีสูตร ปัญจมวรรค มัชฌิมปัณณาส